สวัสดีครับ EP นี้จะพามาดูเชฟไฟถอยไม่ติดนะ ไม่ใช่อาการที่หลอดขาดนะ ถ้าหลอดขาดจะติดดวงเดียว แต่อันนี้เป็นอาการที่ว่าไม่ติดทั้งสองดวงเลยนะครับ มาพามาดู ไหนขอกล้องหน่อย นี่นะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเข้าเกียร์ถอยให้ดู นี่นะครับติด แต่กล้องถอยไม่เข้านะ ไปดูไฟ ไฟถอยไม่ติดทั้งคู่นะครับ มาดูตรงนี้จะพามาดู ให้เพื่อนๆมาที่หน้ารถก่อนนะ มาเอาตัวนี้ก่อน นี่ มาที่กล่องฟิวส์ตัวหน้าก่อน ให้มาเอาตัวนี้ ตัวถอดฟิวส์ตัวนี้ แล้วก็มาที่ในรถ มาดูที่ตัวนี้ เห็นแผงฟิวส์ไหมครับ ให้ดูฟิวส์15 แอมป์เป็นหลักนะครับ เพราะว่าอันนี้มันไม่มีแบบให้ เห็นปะไม่มีแบบอะไรเลยนะครับ ไล่ 15 แอมป์ให้ดูตัวนี้ ตัวซ้าย 15 แอมป์ตัวนี้นะครับ เอาตัวที่เอามาจากหน้ารถนะครับ ตัวคีบฟิวส์เดี๋ยวผมใช้ดู ขาดไม่ขาด นี่นะ เห็นไหมครับ ขาดอยู่เนี่ย โอเค แล้วให้เพื่อนไปซื้อฟิวส์15 แอมป์ตัวนี้นะครับ จากร้านอะไร ร้านใดอะไรก็ได้นะครับ หรือว่าสั่งมาเก็บไว้เลยครับ เป็นชุดไม่แพงนะครับ100 กว่าบาทรวมส่งในเว็บขายของ ทีนี้ผมสั่งมาแล้ว ผมมีตัวหนึ่งจะใส่ให้ดูนี่นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปตำแหน่งเดิมนี่ใส่เข้าไปแล้ว โอเคไปเทสกัน นี่นะครับ เดี๋ยวเข้าเกียร์ให้ดู ถอยติด กล้องหลังนะครับ ติดแล้ว นี่ป้ายไปดูไฟถอย ครับติด ขวาซ้าย เกียร์ถอยไฟถอยโอเค นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้